ราคาผักวันนี้ ปลูกผักขาย เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 2566 กวางตุ้งใบ วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ 38 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ 44 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม วันนี้ 70 บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด 10 กรัม วันนี้ 60 บาทต่อมัด ผักขึ้นฉ่าย วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ 75 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลูวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัววันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัววันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนวันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนวันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียววันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียววันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียววันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียววันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองวันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอกวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาววันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมวันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียววันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมวันนี้ 25 บาทต่อกรัม ดอกแควันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือกวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนวันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียววันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้ 34 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้งวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียววันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียววันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรสีเมืองเบอร์ใหญ่วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัด 10 กรัมวันนี้ 100 บาทต่อมัด ผักปลังวันนี้ 30 บาทต่อกรัม ผักสลิดวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีวันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด A วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด B วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด C วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็กวันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม แครอทวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ 650 บาทต่อ 600 ลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ 1,200 บาทต่อ 500 ลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ 1,300 บาทต่อ 400 ลูก เห็ดกระด้างวันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง วันนี้ 320 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง วันนี้ 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ